เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่ห้องประชุมจี้เพชรชั้น สอง เทศบาลตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น นายชัชวาล ตั้งวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลชนบท เป็นประธานเปิดโครงการจัดการสื่อสารสุขภาวะชุมชน ด้วยกลไกชุมชน เป็นการเตรียมความพร้อมและแบ่งบทบาทหน้าที่ในการเก็บข้อมูลเบื้องต้นในการจัดทำสื่อ โดยผู้นำชุมชนท้องถิ่นที่ร่วมเป็นกลไกในการขับเคลื่อน ตามประเด็นของพื้นที่ ตามที่ศูนย์จัดการเครือข่ายสุขภาวะชุมชนเทศบาลตำบลชนบท ได้ทำข้อตกลงเพื่อการปฏิบัติงานกับสมาคมมหาวิทยาลัยดอนแก้วสร้างสุข โดยนายอิทธิพลมาชื่น ตำแหน่งผู้รับผิดชอบโครงการ ภายใต้โครงการเสริมศักยภาพผู้นำสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินโครงการให้ทันระยะเวลาตามข้อตกลง สิ้นสุดสัญญาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้มีนายหมวดตีชูไทยวงศ์บุญมี นายอภิวัฒน์ฤทธิลีร่วมเป็นวิทยากรบรรยายบทบาทของสื่อ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบล คณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาลตำบลชนบท ประธานชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไหม สมาชิกหัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานเข้าร่วมเสวนา
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็เพื่อต้องการ สร้างการเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารให้กับ กลุ่มตัวแทนชุมชนไม่ว่าจะเป็นอสมไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้เขาเรียนรู้หลักของการสื่อสาร ให้กับประชาชนได้ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับเพราะว่า บริบทของการทำงานของเทศบาลตำบลชนบทปัจจุบันนะครับก็จะมีการ ทำ กิจกรรมซึ่ง การที่จะสื่อสารให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้าใจ ในเรื่องที่เราต้องการจะสื่อเนี่ย อาจจะ ยังขาดเรื่องของความเข้าใจในการ สื่อสารหรือหลักในการสื่อสารที่ที่ถูกต้องนะครับวันนี้จึงเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อการผลิตสื่อแล้วก็หลักเกณฑ์หรือว่าการ สื่อสารเชิงสร้างสรรค์ระหว่างประชาชนนะครับเพื่อเพื่อให้การทำงาน ในเทศบาลเกิดผลสัมฤทธิ์ให้มากที่สุดนะครับ
อ่าอย่างน้อยนะคะคือเราเล่นโซเชียลทุกวัน เราก็มีความรู้ที่ที่เราอบรมเมื่อกี้นี้เราก็มีความรู้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็ในการที่เราโพสต์ลงเฟซ บ่อยๆคือข้อมูลข่าวสารต่างๆเราจะโพสต์ลงเฟซโดยเฉพาะงานอสมหรือว่างานที่เกี่ยวกับงานสาธารณะอื่นๆที่เราสามารถโพสต์ลงได้นะคะเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วก็ทำยังไงที่เราจะไม่โดนพรบคอมพิวเตอร์นะคะนี่คืออีกความรู้หนึ่งนะคะค่ะ